ค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า พาสานก็เพราะว่าหมายถึง การผสานผสมผสานของแม่น้ำสี่สายมาบรรจบกันจ้า แล้วก็เป็นการผสมผสานของคนของสถานที่และสิ่งของมารวมกันด้วยจ้า เลยต้องเกิดชื่อขึ้นมาว่าพาสานหรือผสานจ้า สวัสดีจ้าทุกคน พี่หมอนพาแซบวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้พี่หมอนไม่ได้พากินนะคะ พี่หมอนพามาเที่ยวจ้า ตอนนี้พี่หมอนก็อยู่ที่พาสาน จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ปากน้ำโพเป็น แลนด์มาร์ค ที่เที่ยวแห่งใหม่ ของจังหวัดนครสวรรค์ปากน้ำโพจ้ะ เลยแวะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแลนด์มาร์คของที่นี่เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่มาให้ทุกท่านได้ดูกันค่ะ
มันเป็นอะไรนะสถาปัตยกรรมมันเป็นเหล็กใช่ไหมเหล็กกับไม้
เอ่อแผ่นทองแดง
เออแผ่นทองแดง
แผ่นทองแดงกับไม้ ที่จะต้องเดินแบบไม่ใช่ มันได้ได้ของไทย
<laughs> ส่วนนี้ ส่วนนี้เป็นไม้นะคะเนี่ย ตรงนี้คือไม้ มีไม้ มีปูน แล้วก็อันนี้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กค่ะ น่าจะเป็นเหล็กนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราไปชั้นล่างกันค่ะ พอถึงจุดดีแล้ว ไป มันก็จะมีวอล์กให้เราเดินมา มีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง เมื่อกี้เราลงมาจากบันไดตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มา ลงมาตรงนี้อีก นี่ เราไปตรงนี้ก่อน เราเดินไปตรงนี้ก่อน ว้าว งามขนาด งามขนาดเจ้า ว้าว อันนี้กลางวันนะคะ พี่หมอนมาตอนกลางวัน ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง คนเลยไม่ค่อยเยอะวันนี้เป็นวันทำงานแล้ว สวยนะคะ นี่เป็นกระจก กระจกข้างๆเป็นกระจก พาสานปากน้ำโพนครสวรรค์ค่ะ สวยแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของที่นี่ พอเห็นภาพไหมภาษาในอนาคต เดี๋ยวพี่หมอนซูมให้ดูนี่ ภาษาในอนาคตเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะสร้างสะพานข้ามด้วย ขาวๆเป็นสะพานข้ามเขาจะ อนาคต โอ้สวยสวยสวย นี่จ้ะพี่หมอจะมาเก็บบรรยากาศในนี้ชั้นล่างนะคะ แป๊บหนึ่งนะชั้นล่างชั้นล่างแป๊บหนึ่ง นี่สวยไหม ว้าว เราลงตรงนี้เลยแหละ นี่ ว้าว ว้าว โอ้ยน้ำน้ำ เปิดน้ำ อันนี้เป็นฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะเป็นแบบนี้ คลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีเจ้า